ผมช่างพันธุ์นะครับ จากร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์นะครับ ได้นำสินค้าและได้มีสินค้าดีๆนะครับ จากทางบริษัทนะมาทำการ รีวิว และก็นำเสนอให้กับพี่น้องนะครับ ทางบ้านได้รับชมได้ดูนะครับ ถึงประสิทธิภาพและคุณภาพนะครับ ตัวนี้ก็คือรถตัดหญ้านั่งขับนะครับรถตัดหญ้านั่งขับยี่ห้อ Power Horse นะครับ ซึ่งเป็นของบริษัทนะครับธุรกิจไพศาลนะครับ ที่เป็นบริษัทนะฮะ เกี่ยวกับการ ผลิตนะครับ ประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์การเกษตร เครื่องมือการเกษตรนะครับ ของไทยนะครับยี่ห้อ Power Horse ของไทยนะครับ สร้างความเชื่อมั่นฝีมือคนไทยทำเพื่อคนไทยนะครับ บริษัทธุรกิจไพศาลนะครับ ได้นำสินค้ารถตัดหญ้านั่งขับตัวนี้นะครับ เป็นรถตัดหญ้าเครื่องยนต์เบนซินมานำเสนอให้กับทางพี่น้องได้ชมนะครับ แล้วก็จะรีวิวถึงเรื่องการตัดหญ้าให้ดูนะครับทีนี้เดี๋ยวขอนะครับช่างพันธุ์ขอนำเสนอเกี่ยวกับ ตัวเครื่องยนต์แล้วก็ การใช้งานของรถตัดหญ้าตัวนี้สักหน่อยนะครับ นี่มาในแบรนด์รูปตาม้านะครับ Power Horse นะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้านะครับ มาจากประเทศ อเมริกาโดยตรงนะครับ ซึ่งผลิตมาจากอเมริกา ซึ่งเป็นของโรงงานนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ทำมาจากอู่นะครับ ไม่ใช่ทำมาจากอู่ เป็นของโรงงานผลิตมาจากอเมริกานะครับ แต่มา สั่งผลิต ประกอบชิ้นส่วนภายนอกอื่นๆ อีกที่เมืองไทยเรานะครับ เพราะฉะนั้นราคาไม่แพงนะครับ 128,000 บาท 128,000 บาทครับพี่น้องครับ รถคันนี้ไม่แพงนะครับ ไม่แพงเท่ารถญี่ปุ่นนะครับ ประสิทธิภาพการใช้งานก็ถือว่าตัดดีนะครับ วันนี้นะครับ ดูนะครับพี่น้องครับ เราจะนะครับ มาตัดให้ดูมาตัดให้ชมนะฮะนี่เป็นลานกว้างของวัดนะครับ ลานกว้างของวัดที่เราจะมาทำการตัดนะครับ แล้วอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นการทำคุณประโยชน์ให้แก่วัด บ้านหนองสะแกนะครับ ที่ร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์ได้ตั้งอยู่ที่นี่นะครับ เพื่อเป็นการทำคุณประโยชน์ให้แก่วัดด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งทางวัดที่ได้มีการจัดงานนะครับ ในวันที่ 22 สิงหานี้นะครับ เป็นการจัดงานเพื่อ นำเงินรายได้สมทบทุนในการสร้างศาลานะครับนี่ศาลาที่เราจะทำการสร้างด้วยนะครับ ทางช่างพันและร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์ก็ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญด้วยนะครับ ก็ทีนี้เราขออนุญาตมานำเสนอถึงตัวสินค้ารถตัดหญ้าตัวนี้นะครับ รถตัดหญ้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ4จังหวะนะครับเครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะ ซึ่งเป็นเพลาคว่ำนะครับ เป็นเครื่องยนต์เพลาคว่ำ439 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์เพลาคว่ำนะครับ ลักษณะเพลามันจะคว่ำเป็นลูกสูบเฉียงนะครับ 17 แรงม้าครับพี่น้องครับ 17 แรงม้า ตัวยี่ห้อ Power Horse รถตัดหญ้า Power Horse เนี่ยจะมีอยู่ 2 รุ่น มี 17 แรงม้า กับ 19 แรงม้านะครับ จะเป็นตัวใหญ่ 2 สูบนะครับ ตัวนั้นแต่ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะฮะ 17 แรงม้าเป็นตัวเล็กนะครับ แต่ประสิทธิภาพก็ ดีพอสมควรนะครับเรามานำเสนอตัวเครื่องยนต์เราก่อนนะฮะนี่เครื่องยนต์มาในรูปแบบ นะเครื่องยนต์เบนซินเพลาคว่ำ 439 ซีซีหรือ 17 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะโดยปกติแล้วเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะครับต้องมีระบบน้ำมันเครื่องนะครับพี่น้องครับนี่นะฮะเป็นน้ำมันเครื่องนะฮะนี่เป็นระบบน้ำมันเครื่องจุดเช็คจุดถ่ายจุดเติมสามารถถอดออกมาได้ง่ายครับนะฮะเป็นระบบ น้ำมันเครื่อง 4 จังหวะนะครับแล้วก็มี หม้อกรองนะฮะนี่คือกรองน้ำมันเครื่องกรองขนาดใหญ่เลยฮะไม่ใช่กรองขนาดเล็กเลยเป็นกรองขนาดใหญ่เหมือนรถยนต์เลยนะครับนี่ดูแลทำความสะอาดมั่นใจของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับใบพัดลมก็ใหญ่มากนะครับตัวเครื่องยนต์รูปแบบเครื่องยนต์ค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะครับ น้ำมันเครื่องจะมีความจุอยู่ที่ 1.7 ลิตรนะครับเท่ากับว่าเราซื้อมา2ขวดนะครับ เราเติมเราเปลี่ยนถ่ายแค่1ขวดกว่าๆนะครับ การดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็อย่างน้อยนะครับ50ชั่วโมงแรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ ตัวกรองนะครับตัวกรองนี้ก็ขึ้นอยู่ที่การใช้งานถ้าหากเราใช้มากเราก็เปลี่ยนบ่อยสัก3เดือน3เดือนเปลี่ยนครั้ง3เดือนเปลี่ยนครั้งก็ได้นะครับนะฮะแล้วก็มาดูทางด้านนี้นะฮะนี่พูดถึงตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ยากครับพี่น้องครับนี่เป็นจุกนะครับจุกเพื่อถ่ายน้ำมันเครื่องเราถอดจุกออกมาปุ๊บนะฮะแล้วก็หมุนนะครับหมุนตัวนี้ออกมานะฮะ หมุน ตัวสีเหลืองๆนะฮะนี่หมุนออกมาปุ๊บน้ำมันเครื่องก็จะไหลออกนะครับพี่น้อง หมุนออกมาปุ๊บ หมุนแล้วก็ดึง ตึ๊กน้ำมันเครื่องไหลออกแล้วโอ้ปิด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 นะฮะนี่นะครับคือการถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายง่ายครับ เปิดจุกสีดำออกมาแล้วก็หมุนบิดก๊อกนะครับเหมือนรูปแบบเหมือนก๊อกเนี่ยฮะ หมุนบิดนะครับทวนเข็มนาฬิกาน้ำมันเครื่องก็จะไหลออกแล้วครับนี่การถ่ายน้ำมันเครื่องง่ายมากครับไม่ต้อง คว่ำเครื่องหงายเครื่องตะแคงเครื่องเอียงเครื่องในการถ่ายน้ำมันเครื่องนี่เครื่องยนต์เพลาคว่ำนะครับของยี่ห้อ Power Horse เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องง่ายมากนะครับ ทีนี้ดูรูปแบบการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วดู เกี่ยวกับปริมาณน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงระบบ กรองอากาศนี่ ระบบกรองอากาศก็ถอดออกง่ายครับพี่น้องครับเป็นสัญลักษณ์รูปกุญแจนะฮะหมุนบิดขึ้นมาเนี่ยก็สามารถถอดได้นี่เป็นกรองอากาศนะครับเป็นกรองแห้งนะฮะถอดทำความสะอาดได้นะครับกรองแห้งแบบกลมขนาดใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปคืน เป็นสปริงนะฮะแล้วหมุนบิดแก๊ก สปริงครับหมุนบิดแก๊กนี่ล็อกแน่นแล้วครับเป็นกรองแห้งครับพี่น้องครับนะรูปแบบการใช้งานไม่ยากนะครับส่วนในเรื่องของอะไหล่ไม่ต้องกลัวนะครับ บริษัทธุรกิจไพศาลหรือ Power Horse เนี่ยมีการ support ในเรื่องของอะไหล่และบริการหลังการขาย1ปีนะครับมีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับเพราะเป็นสินค้า ซึ่งมีลายผลิตลายประกอบอยู่ที่เมืองไทยด้วยนะครับมีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับทีนี้เราพูดถึงตัวน้ำมันเครื่องไปแล้ว ระบบนะฮะก็เป็นระบบคาบูปกตินะครับเป็นระบบคาบูนะฮะไม่ใช่หัวฉีดนะครับพี่น้องครับเป็นระบบคาบูเผาคว่ำนะฮะแล้วก็จะเป็นน้ำมันเบนซิน 91 หรือ 95 ที่ใช้เป็นระบบเชื้อเพลิงนะครับความจุของถังน้ำมันเบนซินตัวนี้จุได้ที่ 5.7 ลิตรนะครับ 5.7 ลิตรนะครับเป็นน้ำมันเบนซิน 91 หรือ 95 ก็ได้นะครับก็จะมีสายน้ำมันแล้วก็ต่อกรองเข้ามาเข้าที่คาบูนะครับสตาร์ทติดง่ายโดยการสตาร์ทด้วยสวิตช์กุญแจนะครับเป็นระบบมอเตอร์สตาร์ทด้วยนะครับ สตาร์ทติดแล้วเครื่องยนต์ทำงานแล้วปกตินะครับก็ สามารถ ขึ้นกลไกในการตัดหญ้าได้เลย ทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของตัวเครื่องไปแล้วนะครับเรามาดูในส่วนของกลไกการควบคุมนะครับ พี่น้องครับ การสตาร์ทเครื่องเป็นระบบกุญแจสตาร์ทอย่างที่ผมบอกไว้นะครับแต่ระบบการสตาร์ทนั้นนะครับ ถ้าหากเราจะสตาร์ทเครื่องนะครับเราจะบิดสตาร์ทเลยไม่ได้นะครับพี่น้องครับ เราต้องมีการนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูด้วย มีการเหยียบนะครับเหยียบกลไกตัวนี้นะครับกลไกตัวนี้ก็คือเป็น safety อีกทีนึงเป็นระบบป้องกันอีกทีนึงเหยียบนะฮะ ต้องเหยียบครับ ถึงจะสตาร์ทติดนะครับ สตาร์ทแล้วเราปล่อยได้เลยนะครับปล่อยเท้าได้เลย ดับนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไม่เหยียบนี้ไม่ติดนะครับพี่น้องครับสตาร์ทไม่ติดเขาค่อนข้างทำมาให้ค่อนข้าง safety มากนี่ตัวกลไกการควบคุมความเร็วนะครับต้องมีการเหยียบนะครับต้องเหยียบลงอย่างนี้ถึงจะสตาร์ทติดนะครับแล้วก็ อันนี้ระบบสตาร์ทนะครับพูดถึงนะฮะตอนนี้มาดูระบบกลไกนะครับพี่น้องครับ ดูที่ระบบกลไก ก็จะมีนะครับนี่ตัวนี้นะครับคันเร่งนะครับ เร่งช้าเร่งเร็วกระต่ายกระเต่านะครับถ้าเร่งแรงก็คือกระต่ายถ้าเร่งช้าก็คือเต่านะครับส่วนตัวนี้นะครับมันจะสัมพันธ์กับคันเหยียบที่เท้านะครับตัวนี้ก็คือกลไกในการควบคุมความเร็วของรถนะครับถ้าเราเลื่อนมาถ้าเราเลื่อนโดยใช้มือขยับเลยได้ไหมไม่ได้ครับพี่น้องครับเราต้องเหยียบก่อนนะครับเอาเท้าเหยียบแล้วก็เลื่อนนะครับตัวนี้จะ มีตั้งแต่1เลข1ถึงเลข7มี7ระดับนะครับความเร็วนะครับนี่ความเร็วถ้าเกิดเราเลื่อนมาอยู่ที่ตำแหน่งที่2ที่3ที่4ความเร็วก็จะช้าลงแต่ถ้าเกิดเลื่อนไปที่ตำแหน่งที่7นี่คือตำแหน่งเร็วเลยนะครับ ตำแหน่งขับเร็วเลยครับเคลื่อนที่เร็วเลยนะครับอยู่ที่ตัวกลไกตัวนี้ด้วยนะครับเป็นทั้งเบรกด้วยเป็นทั้งคันควบคุมความเร็วด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูถึง ในเรื่องของตัวนี้สวิตช์กุญแจก็เป็นเรื่องปกตินะครับเปิด on แล้วก็บิดสตาร์ทนะครับเปิด on บิดสตาร์ท นี่เรามาดูถึง พอสตาร์ทเครื่องติดแล้ว รู้จักระบบเรื่องการควบคุมความเร็วแล้วนะครับมาดู ระบบควบคุมการเดินหน้าถอยหลังนะครับ คันผลัก คันเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังนี่นะครับตัว F front เดินหน้านะครับนะผลักเข้าไปเนี่ยฮะแล้วเราก็ปล่อยคันเหยียบเบรกรถก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับตำแหน่งกลางก็คือตำแหน่งเกียร์ว่างตำแหน่ง R ก็คือตำแหน่งถอยหลังนะฮะกลไกเป็นรูปแบบเป็นรถยนต์ของบริษัทผู้ผลิตนะครับ ไม่ได้ผลิตในรูปแบบของอู่เป็นรูปแบบของบริษัทก็ค่อนข้างจะมี ความมาตรฐานอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทีนี้ เรารู้จักระบบการขับเคลื่อนแล้วนะฮะทีนี้มาดูถึงระบบ safety ด้วยนะครับพี่น้องครับ สวิตช์ safety ตัวนี้นะฮะที่อยู่ใต้เบาะนะครับพี่น้องครับถ้าหากเราลุกขึ้นออกจากเบาะปุ๊บ safety ตัวนี้มันจะทำงานนะครับมันจะทำให้เครื่องยนต์ดับทันที นะครับถ้าเกิดเราลุกนะครับ เราลุกขึ้นออกจากเบาะ เครื่องยนต์จะดับทันทีนะครับเพราะตัวนี้เป็นระบบ safety อีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้เครื่องยนต์มันสตาร์ทหรือ run เครื่องไว้อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบตนะครับแบตก้อนใหญ่ด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์อันนี้แบตอยู่ด้านหลังนะครับเครื่องยนต์อยู่ด้านหน้านะครับรูปแบบเหมือนรถไถเลยนะครับพี่น้องครับ รูปแบบเหมือนรถไถทีนี้มาดูถึงคันควบคุมนะฮะนี่คันควบคุมของการตัดหญ้านี่การควบคุมของการตัดหญ้านะครับมีถึง5ระดับนะครับควบคุมของจานนะฮะนี่5ระดับนะครับพี่น้องครับนี่ ถ้าอยากให้ตัด หญ้าที่ต่ำมากนะครับก็มาอยู่ตำแหน่งเลข1นะครับถ้าสูงขึ้นไปก็เลื่อนเข้าไปเลื่อนเข้าไปได้มี5ระดับครับแล้วก็ถ้าหากว่า ควบคุมการตัดหญ้าแล้วนะครับเรามาดูตรงกลไกในการปล่อยให้ใบมีดหมุนนะครับเราผลักนะโยกคันควบคุมตัวนี้มาปุ๊บสายพานจะตึงนะครับแล้วใบมีดจะหมุนทันทีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับพี่น้องไม่ใช่ระบบเฟืองท้ายเฟืองเกียร์อะไรนะครับ ขับเคลื่อนด้วยสายพานมีมูเล่นะครับมูเล่ต่อกำลังงานรับกำลังงานมาจากเครื่องยนต์ เข้าผ่านมูเล่แล้วผ่านสายพานมาที่กระปุกเฟืองท้ายนะครับซึ่งกระปุกเฟืองท้ายก็จะเป็นมูเล่เหมือนกันนะครับเป็นมูเล่อยู่ด้านในนะครับ เอามูเล่ขับเคลื่อนนะครับเป็นมูเล่ขับเคลื่อนด้วยโดยการใช้สายพานนะครับเป็นหลักไม่ว่าจะเป็น ทำให้ใบมีดหมุนหรือไม่ว่าจะเป็นการ ให้ตัวรถเคลื่อนที่เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้รูปแบบการตัดนะครับพี่น้อง ดูใบมีดนะฮะใบมีดใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะครับ2ใบนะครับความกว้างในการตัดโดยประมาณอยู่ที่1เมตรนะครับการตัดเนี่ยจะไม่มีการทิ้งหญ้าไว้ตำแหน่งกลางนะครับตัดหมด นะครับตัดหญ้าตั้งแต่จุดกึ่งกลางนะครับแล้วปล่อยหญ้าออกมาทางด้านขวานะครับใบมีดค่อนข้างใหญ่2ใบนะครับพี่น้องครับ ปล่อยหญ้าออกมาทางด้านขวาเศษหญ้าก็จะกระเด็นออกนะครับเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะครับจะตัดให้ดูเทสให้ดู ใบมีดใหญ่มากนะครับส่วนด้านล้อก็ ล้อหลังก็ วัดเป็นนิ้วก็คือ20นิ้วนะครับ20คูณ 0.8 ล้อหน้าก็อยู่ที่15นิ้วครับเป็นล้อยางลมนะครับ15นิ้ว15คูณ6นะครับ15คูณ6ทีนี้เรามาดู โดยรวมของตัวรถแล้วก็แนะนำแล้วครับ แนะนำในการตัดไปแล้ว ทีนี้ เราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับทำการสตาร์ทเครื่องเพื่อโชว์ศักยภาพในการตัดให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ นะก็ หญ้าก็ไม่หนาเท่าไหร่นะครับหญ้าไม่หนาเท่าไหร่ทีนี้เราจะมาดูนะฮะเราจะทำให้ดูเราจะโชว์ให้ดูนะครับ ไม่คือไปตักได้ นี่ นะครับเราจะทดสอบทดลองในการตัดนะครับพี่น้องครับ ไวครับผมตัดได้ไวมาก เราลองมาแล้วนี่นะฮะนี่ ฟิล์ม เอากิ่งไม้ออก แหม ตัดเลยครับ รถกว้างครับพื้นที่กว้างมากนะครับนี่ถ้าเกิดเปรียบเทียบนะครับ ตัวนี้นะครับกิน น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 3.7 ลิตรนะครับ 3.7 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เปรียบว่าชั่วโมงหนึ่งก็จะหมด น้ำมันไป100 กว่าบาทนะครับโอ้ชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะได้งานเยอะมากครับพี่น้องครับดีกว่าจ้างคนตัดนะครับถ้าจ้างคนตัดนะครับประมาณนี้โอ้โหกี่วันจะเสร็จไม่รู้ครับในวันละ300นะครับ เฉพาะค่าแรงนะครับวันละ300แล้วไม่รวมค่าแรงงานอีกนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่ง3 ลิตรก็ตีถ้า4 ลิตรนะครับชั่วโมงหนึ่ง4 ลิตรแต่4 ลิตรนี้ก็คือการเร่งเครื่อง สูงสุดนะครับถ้าเร่งเครื่องสูงสุดนี่คือจะกินเฉลี่ยอยู่ที่ 3.7 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้งานเยอะแล้วครับพี่น้องครับกว้างขนาดนี้ นี่ หญ้ารกหญ้าอะไรก็ตีเข้าได้หมดนะครับนี่ นี่ก็ไม่หญ้าไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับ ไปไวดูสิไปไวเลย ไวเลย ค่อนข้างไวครับพี่น้องครับ อย่างก็อุ่นใจไว้ใจได้นะครับในเรื่องของการบริการหลังการขายและเรื่องอะไรนะครับ เรามี support ลูกค้าตลอดนะครับ สินค้า ของดีจากบริษัทธุรกิจไพศาลนะครับ รัศมีวงเลี้ยวแคบนะครับพี่น้องครับ วงเลี้ยวแคบ อ๋อลืมบอกไปครับพี่น้องครับ น้ำหนักของตัวรถนะครับ213 กิโล213 กิโล โอ้ เกลี้ยงสะอาดหมดจดครับ ยอดครับ ไวครับพี่ ถ้าแรงงานคนนะครับ ไม่ไหวกันอย่างนี้ครับ 300 ต่อวันจะได้งานแค่ไหนไม่รู้ ไปเลย ขึ้นหน้าใหม่ไปเลย หญ้าพ่นออกด้านข้างครับ หญ้าพ่นออกด้านข้าง เห็นนะครับ ไม่มีหญ้าอยู่กลางนะครับ ไม่มีเศษหญ้าหลงเหลืออยู่ด้านกลางนะครับ อยู่ตรงกลางไม่มีนะครับ นี่รัศมีการตัดนะครับ 1 เมตรนะครับนี่ 1 เมตรนะครับ ความกว้างรัศมีในการตัด 1 เมตรนะครับนี่ ไม่มีหลงเหลือเศษหญ้าอยู่ตรงกลางนะครับนี่ หญ้าแรงมากครับ ปล่อยออกแรงมาก ครับก็ เดี๋ยวช่างพันนะครับ กับทีมงานก็จะตัดหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จนะครับ เพราะว่าเราตั้งจิตตั้งใจไว้ เพื่อ ทำความสะอาดให้แก่วัดบ้านหนองสะแกด้วยนะครับ เป็นการทำสาธารณประโยชน์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการจัดทำรีวิวให้แก่พี่น้องทางบ้านได้รับชมอีกนะครับ เราก็จะทำการตัดหญ้าให้เสร็จ ไวมากครับ ก็ ฝากไว้นะครับพี่น้องครับท่านใดสนอกสนใจนะครับ มาดูมาชมนะครับ จากทาง YouTube ร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์แล้วนะครับ สนใจนะครับอยากได้นะครับ ช่างพันก็ ยินดีส่งให้ถึงที่นะครับพร้อมกับว่าจะหักรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการ สร้างสาธารณประโยชน์ร่วมทำบุญทำศาลาการเปรียญวัดบ้านหนองสแกอีกนะครับท่านใดที่สนอกสนใจนะครับ ก็ เราจะจัดส่งให้นะครับ จัดส่งให้ท่านใดสนอกสนใจสั่งซื้อนะครับเราจัดส่งให้ ทางบริษัทจัดส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ แต่ก็รายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะหักเป็น เงินทำบุญให้แก่วัดนะสมทบทุนการสร้างศาลานะครับพี่น้องครับ ทำจริงครับรายได้นี้ทำจริงวันที่22สิงหานี้นะครับ จะทำการ บวงสรวงอัญเชิญนะครับ องค์เหล่าทวยเทพเทวดาทั้งหลายมาเป็นสักขีพยาน ในการทำบุญ ท่านใดสนอกสนใจก็ ติดต่อสอบถามโทรสอบถามกันมาได้นะครับ ช่างพันนะครับร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์นะครับ ค้นหาทาง Google ก็ได้นะครับ เบอร์เรามีติดต่อให้อยู่แล้วนะครับ ก็ ช่างพันก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับพี่น้องที่รับชม และติดตามนะครับแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางร้านนะครับได้นำเสนอสินค้าดีๆเครื่องไม้เครื่องมือดีๆมาให้กับพี่น้อง ได้รับชมได้ดูนะครับ กราบสวัสดีครับ นี่ไงครับพี่น้องครับ เนื้อที่ประมาณ4 ไร่นะครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง กว้างเสียแล้วเรียบร้อย โล่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยด้วยดี นะครับ ไวครับพี่ ไวมากนะครับ ตัดสนามกว้าง รวดเร็วทันใจ โอ้ยถ้าจ้างคนเนี่ยครับ ได้3 คน 3-4 คนไม่น่าจะเสร็จครับต่อวันนี่ หมดน้ำมันไปแค่3 ลิตรนะครับ3 ลิตร100 กว่าบาทเอาตีซะ200นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พอแล้วพอแล้วไปเอ็ด นายไม่บอกมานายพอแล้ว พอแล้วพอแล้วเคลียร์ของ เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับทดสอบรถวันนี้ ตัดหญ้าให้ แก่วัด หนองสแกนะครับ หญ้าสนามกว้าง เสร็จเรียบร้อยด้วยดี คุ้มค่าสมราคาจริงครับ